สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ ติดตามในช่องวิดีโอของบอลฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้นะครับพิเศษมากๆนะครับ ได้มีโอกาสนะครับรีวิวตัว Next Gen หัวเดี่ยวเป็นคันแรกนะครับที่ผมขายนะครับผม สำหรับสายที่เน้นนะครับผมใช้งานโดยตรงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกเจ้าของสวนผลไม้พวกนี้นะครับ อย่าลืมนะครับคลิปนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับว่า คันนี้นะครับได้มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ชุดแต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวราคานะครับจะอยู่ที่ 697,000 บาทนะครับ ส่วนของแต่งทั้งหมดเนี่ยคือผมแต่งให้ฟรีๆเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมแต่งอะไรให้บ้าง นะครับ อย่างแรกครับ จะเป็นในส่วนของตัวกันชนเลยดีกว่า นะครับ เพราะว่าปกติเดิมๆจะไม่มีกันชนให้ ตรงนี้ช่วย support นะครับแรงกระแทกได้ นะครับ ผมแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ จะเป็นกันชนเหล็กนะครับ งานของ TWI นะครับโลโก้สีแดงจะอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ส่วนตะขอตรงนี้เอาไว้ไปต่อเติมเป็นพวก ช่วง ลากจูงได้นะครับ ผม แข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ยังมีไฟนะครับที่มันเป็นไฟ LED นะครับ ตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกเสริมเข้ามาให้นะครับ โดยปกติรุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ นะครับผม ส่วนไฟนะครับก็จะเป็นไฟ C-Cam นะครับ จะเป็นแบบ Multi Reflector นะครับผมจะเป็นหลอดไส้ข้างในให้ความสว่างนะครับผม และมาดูในส่วนของตัวกระจังหน้าบ้างนะครับ ตรงนี้ผมได้เปลี่ยนนะครับจากกระจังหน้าเดิมๆนะครับที่เป็นรังผึ้งนะครับ ใส่เป็นงานของ Raptor ให้นะครับฟอนต์ Ford FORD นะครับลูกค้าเลือกได้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งทำนะครับจะเป็นสีดำนะครับดำด้านนะครับ แล้วก็ประกบคู่กับตัวไฟสิวข้างบนนะครับ เพื่อให้รถมันมีความสปอร์ต นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว ด้านข้างกันบ้าง นะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนแม็กยางนะครับ โดยปกตินะครับแม็กยางจะเป็นล้อกระทะนะครับผมสำหรับในส่วนของตัว Next Gen นะครับหัวเดี่ยวนะ ตัวนี้ผมได้เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นแม็กของ ซุดนะครับผมขอบ 16 นะครับเป็นสีดำ ดำเหมือนกับดำด้านๆนะครับ แล้วก็รัดด้วยยางที่ อวบอ้วนแบบนี้นะครับซีรีส์ยางนะครับจะอยู่ที่275 265นะครับทับ75นะครับ R16 นะครับยางจะเป็นยางของ Maxxis นะครับเป็นยางมัดนั่นเองนะครับก็สามารถวิ่งได้นะครับทุกสภาพพื้นผิวเลยนะครับแบบนี้ถือว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่เน้นเข้าสวนนะครับแบบนี้เลยจะเหมาะมากเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดู option ข้างในกันบ้างนะครับข้างใน มีโหมดให้เลือกการขับขี่นะครับจะมีแบบวิ่ง 2 ล้อนะครับมีแบบ 4 High นะครับ 4 Low นะครับตรงนี้ลูกค้าก็ปรับเปลี่ยนนะครับวิ่ง ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมาพร้อมเกียร์ manual นะครับ5 speed นะครับข้างในก็ยังมีหน้าจอให้นะครับผมหน้าจอจะเป็นแบบ touch screen นะครับขนาด 8 นิ้วนั่นเองนะครับเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ด้วยเหมือนกันนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับก็ สำหรับลูกค้านะครับที่ชอบความเบานะครับความสบายนะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผม ครับข้างหลังนะครับตรงนี้ผมติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะครับจะเป็น roll bar นะครับงานของ Outlander นะครับจะเป็น เหล็กนะครับเกรดคุณภาพเลยนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ Outlander นะครับจะเป็นสีแดงตรงนี้เลย นะครับผม ก็ด้านข้างนะครับเราก็ตียื่นมาอีกเพื่อให้ลูกค้าจะไป รัดสิ่งของนะครับหรือจะไปผูกกับสิ่งของนะครับเป็นเหล็กนะครับ แบบนี้เลย หล่อมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันบ้างนะครับข้างหลังก็จะมีกันชนเหล็กนะครับจะเป็นงานของ Delta ตรงรุ่นเลยนะครับ Delta 4x4 นะครับสังเกตได้ว่ามันจะเข้ารูปพอดีเลยนะครับด้านหน้ากันชนเหล็กด้านหลังก็ต้องกันชนเหล็กเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วย safety ได้เยอะนะครับสำหรับตัวสายบุกเบิกนะครับ 4x4 เนาะ นะครับ ก็มีสัญลักษณ์บ่งบอกนะครับ 4x4 ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้พิเศษนะครับมีห่วงโอเมก้านะครับ นี่ครับเป็นสีดำ โดยปกติจะเป็นสีแดงนะลูกค้าสั่งทำสีเป็นสีดำนะครับ ถ้าอยากได้แบบนี้ก็สั่งกับผมได้นะครับ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ ครับเอาไว้เวลาวิ่งตอนกลางคืนนะครับก็จะสว่างชัดเจน นะครับแล้วก็หัวลูกบอลนะครับตรงนี้เอาไว้เป็นลากพวกหมุด หัวเรือ พวกนี้นะครับผม ก็ใช้งานได้จริงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของแต่งส่วนของแต่งทั้งหมดที่ผมได้ถอดออกนะครับผมคืนให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย เดี๋ยวตากล้องมาดูใกล้ๆนะครับ นี่เลยไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะครับที่เราได้แปลงออกนะครับ กาบข้างนะครับชุดคิ้วล้อออกให้หมดเลยคืนได้หมดเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากแต่งรถสไตล์นี้นะครับก็ทักหาผมได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 065 053 8854 นะครับไลน์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ผมบอลฟอร์ดปทุมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
นะคะเป็นตัว NEXT GEN Ranger XLT นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ